ฉินอวีโม่ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า อนาคตที่เต็มไปด้วยโอกาสอันไร้สิ้นสุดจบ ภายในชั่วพริบตาวันของงานฉลองวันคล้ายวันเกิดของเฟิงเหลียนเฉิงอดีตผู้นำตระกูลฟิงกคูมาถึง เช้าตรู่ของวันนี้ฉินอวีไม้โม่และทุกคนมารวมตัวกันในโถงกว้างของจวนตระกูลเฟิงเพื่อร่วมเฉลิมฉลองด้วยกัน ทุกคนจากขุมกำลังใหญ่ในโลกแห่งเทพต่างก็มารวมตัวกันที่นี่และแม้แต่ฉินหยวนก็เดินทางมาที่ไอจวนตระกูลเฟิงตั้งแต่เช้าตรู่ ในคืนวันนั้นฉินหยวนตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยเข้าใจมากไออนทันทีที่มาถึงจวนตระกูลเฟิงในวันนี้เขาจึงเข้ามาพบฉินอวีไม้โม่และคนอื่นไม้ยมกทันทีหลิงเซียวอย่าเอออนเสี่ยวอวีไม้โม่สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเป็นความผิดของข้าเอง เขากล่าวขอโทษทั้งสามอย่างตรงไปตรงมาและไม่ได้รักษาภาพลักษณ์ของผู้นำตระกูลฉินที่ยิ่งใหญ่และหยิ่งทะนงอีกต่อไปคอรานีไม้เขาแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนให้เห็นอย่างชัดเจน ท่านพ่อท่านตระหนักได้แล้วหรือเนื่องจากไม่เห็นเงาของผู้อาวุโสและสมาชิกตระกูลฉินคนอื่นไม้ยมกฉินหลิงเซียวจึงคาดเดาสถานการณ์ได้ทันที แม้ฉินหยวนจะเป็นบุรุษที่หัวรั้นและไม่เคยฟังผู้ใดถึงอย่างไรเขาก็เป็นยอดฝีมือที่เฉลียวฉลาดและโชกโชนไปด้วยประสบการณ์ด้วยความสามารถของเขาหากต้องการจัดการกับบรรดาผู้อาวุโสที่มีส่วนรู้เห็นในครานั้นมันย่อมเป็นเรื่องที่เรียบง่ายตลอดหลายปีที่ผ่านมาสาเหตุที่เขาปล่อยให้คนเหล่านั้นกระทำความผิดโดยที่ปิดตาข้างหนึ่งก็เพียงเพราะต้องการรักษาตระกูลฉินเอาไว้ ตำแหน่งผู้นำตระกูลฉินทำให้ข้าหลงลืมบางอย่างไปแม้ว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่สำคัญก็จริงทว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือผู้คนที่รายล้อมรอบตัวในตอนนั้นเมื่อแม่ของเจ้าตายไปนางบอกกับข้าวไออาไม่เคยนึกเสียใจที่แต่งงานกับข้าเพียงแต่ในภายหลังตัวข้ากลับเปลี่ยนเป็นอีกคนหลายปีที่ผ่านมานี้ข้าก็คิดทบทวนอยู่ตลอดเวลาและสับสนเป็นอย่างมากทว่าตอนนี้ในที่สุดข้าก็เข้าใจเสียที ฉินหยวนกล่าวพลางถอนหายใจยาวและเห็นได้ชัดว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับเขา อันที่จริงการแต่งงานของฉินหยวนและมารดาของฉินหลิงเซียวก็ถือเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างตระกูลใหญ่เช่นกัน อย่างไรก็ตามพวกเขามีความเคารพให้กันและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันหลังจากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนานหลายร้อยปีมารดาของฉินหลิงเซียวก็เสียชีวิตด้วยสาเหตุบางอย่างฉินหยวนไม่เคยเข้าใจวาจาที่นางงกล่าวที่ไม้งอท้ายก่อนตายทว่าความขัดแย้งและบทสนทนาอย่างตรงไปตรงมากับฉินหลิงเซียวและฉินอวีไม้มู่เมื่อคืนก่อนทำให้เขาตระหนักถึงความจริงได้ในที่สุดหลิงเซียวข้าจัดการกับผู้อาวุโสใหญ่และคนอื่นไม้ยมกไปเรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าตอนนี้ตระกูลฉินสูญเสียพลังอำนาจไปมากในอนาคตข้าจะมอบให้เจ้าเป็นคนดูแลตระกูลฉินต่อไป เขาตบไหล่ฉินหลิงเซียวและกล่าวด้วยวาจาที่ดูราวกับเป็นการสั่งเสีย ท่านพ่อหมายความว่าอย่างไรหรือเจ้าคะ เฟิงหย่าอดที่จะเอ่ยถามออกไปไม่ได้ คอรานีไม้นางไม่ได้แสดงความอคติต่อบุรุษชราตรงหน้าผู้ซึ่งดูแก่ลงมากภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน แม้ว่าในอดีตฉินหยวนจะมีส่วนผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรเสียฉินหยวนก็ยังคิดได้และทวงคืนความเป็นธรรมให้กับทั้งนางและบุตรสาวในตอนท้ายซึ่งเป็นสิ่งที่มิอาจปฏิเสธ ในอดีตที่ผ่านมาฉินหยวนยึดมั่นเพียงในกฎเกณฑ์และหลักปฏิบัติที่บรรพบุรุษคอยสั่งคอยสอน เขาจึงเพิกเฉยต่อบางสิ่งบางอย่างไปโดยที่ไม่รู้ตัว อย่าเอออน ในฐานะพ่อสามีข้าทำผิดต่อเจ้าและอวีไม้โม่มาก ข้าต้องขอโทษพวกเจ้าด้วย หลิงเซียวก็เป็นลูกชายข้า ต่อให้จะมีเรื่องบาดหมางต่อกัน ถึงอย่างไรเราก็ยังเชื่อมโยงกันทางสายเลือด ข้าอยากจะขอโทษเจ้าทั้งสองจากใจจริง ในอนาคตต่อไปข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวในการตัดสินใจของพวกเจ้าอีก แต่หากผู้ใดริอาจรังแกพวกเจ้า ข้าจะไม่ยอมอยู่เฉยแน่ เขากล่าวขอโทษเฟิงหยาและฉินอวีไม้โม่อีกครั้งด้วยท่าทางที่จริงใจ หากท่านปู่รู้สึกผิดต่อท่านพ่อ ท่านแม่และข้าจริงท่านก็ควรจะดำรงตำแหน่งผู้นำตระกูลฉินต่อไป ท่านพ่อท่านแม่คุ้นเคยกับชีวิตอิสระตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้ว หากท่านโยนภาระความรับผิดชอบนี้ให้กับท่านพ่อ ท่านคงต้องรู้สึกผิดต่อพวกเขายิ่งกว่าเดิม ฉินอวีไม้โม่กล่าวขึ้นทว่าสิ่งที่นางกล่าวออกมากคูถือเป็นความจริงที่มิอาจปฏิเสธ ฉินหยวนชะงักไปครู่หนึ่งก่อนกล่าวขึ้นอีกครั้ง เดิมทีเขาตั้งใจจะมอบตำแหน่งผู้นำตระกูลฉินให้กับบุตรชายและออกไปใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบเพียงลำพัง อีกอย่างต่อไปท่านปู่ก็ต้องช่วยข้าดูแลเสี่ยวอ้ายถือและเสี่ยวอ้ายโม่ร่วมกับท่านตาดไม้วยอ นางกล่าวต่อก่อนหันไปขยิบตาส่งสัญญาณให้กับเสี่ยวอ้ายโม่และเสี่ยวอ้ายถือ เด็กน้อยทั้งสองเข้าใจได้ทันทีและก้าวออกมาพร้อมเอ่ยเรียกท่านทวดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มซึ่งทำให้ฉินหยวนปฏิเสธไม่ลง ใบหน้าของฉินหยวนเริ่มมีรอยยิ้มอีกครั้งขณะมองเหลนทั้งสองตรงหน้าด้วยแววตาแห่งความหวัง ในขณะที่ครอบครัวรวมตัวกันอย่างอบอุ่นทุกคนภายนอกก็พูดคุยกันอย่างกระตือรือร้นท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นมิตร เมื่อฉินอวีไม้โม่และสมาชิกคนอื่นไม้ยมกปรากฏตัวขึ้นมาทุกคนก็โค้งคำนับต่อเฟิงเหลียนเฉิงและฉินหยวนอย่างนอบน้อมก่อนมอบของขวัญที่เตรียมไว้ให้กับอดีตผู้นำตระกูลเฟิง เฟิงเหลียนเฉิงรับของขวัญเหล่านั้นและกล่าวขอบคุณทุกคนด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอย่างมีความสุข เดิมทีพวกเขาคิดว่าในงานเลี้ยงคอรานีไม้อาจจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นได้ทว่าในเมื่อสสางความบาดหมางกันใดไม้แล้วก็ย่อมไม่มีสิ่งใดที่น่าอภิรมย์ไปกว่าสถานการณ์เช่นนี้ หลังจากดื่มสุราครบสามรอบฉินอวีไม้โม่ก็วางแผนที่จะชี้แจงกับบิดามารดาถึงเรื่องที่ตนจะออกเดินทางไปตามหาฉินเทียนและสหายคนอื่นไม้ยมกในวันรุ่งขึ้น ทว่าก่อนที่นางจะกล่าวเช่นนั้น จู่ไมยมกทุกสิ่งรอบตัวก็ตกอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด ตรงหน้าโถงกว้างคนกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวอย่างเงียบ ไมยมกราวกับเป็นสายรุ้งที่สว่างเจิดจ้าและทำให้แววตาของฉินอวีไม้โม่เป็นประกายขึ้นมา โม่เอออน เสียงหนึ่งดังขึ้นพร้อมกับบุรุษหนุ่มรูปงามที่เดินตรงเข้ามาหาฉินอวีไม้โม่ด้วยแววตาอบอุ่นและอ่อนโยน ฉินอวีไม้โม่ก็เพียงลุกขึ้นยืนอย่างช้า ไม้ยมกและมุมปากยกเป็นรอยยิ้มแห่งความสุข จากนั้นทั้งสองก็ยืนสบตาตรงหน้ากัน ราวกับเป็นภาพวาดที่งดงามและสมบูรณ์แบบที่สุด